ต่อไปนำมาลบกันนะครับ เหลือเจ็ดสิบ เหลือเจ็ดสิบนะครับ ดึงศูนย์ลงมาครับ เป็นเจ็ดร้อย ประมาณเลยครับ เก้าอะไรกับเจ็ดสิบนะครับ มองเป็นเจ็ดสิบ เก้าเจ็ด หกสิบสามนะครับ เราก็จะได้หกร้อยสามสิบ ลบกันเหลือเจ็ดสิบนะครับ ดึงศูนย์ลงมาอีกหนึ่งครั้ง ได้เจ็ดร้อยเท่าเดิมนะครับ เราก็ประมาณเท่าเดิมนะครับ ประมาณเป็นเจ็ด ได้หกร้อยสามสิบอีกหนึ่งครั้ง ลบกันก็อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบไม่มีตัวให้ดึงลงมาแล้วนะครับ เจ็ดสิบก็เป็นเศษนะครับ ตรวจสอบโดยนำคำตอบ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คูณ เก้าสิบ บวกด้วยเศษครับ บวกด้วย เจ็ดสิบ จะมีค่าเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ดังนั้น สองหมื่นห้าพัน หารด้วย เก้าสิบ จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เศษด้วย เจ็ดสิบ นะครับ ต่อที่ข้อหกนะครับ ข้อหก ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หารด้วย สี่สิบ นะครับ มองเป็นห้ายังไม่ได้นะครับ มองเป็น ห้าสิบเอ็ด หารได้แล้วนะครับ ใกล้เคียงที่สุดคือหนึ่งนะครับ ได้ สี่สิบ ลบกันนะครับ เหลือ สิบเอ็ด ดึงสองลงมาครับ ต่อไปใกล้เคียงที่สุดคือสองนะครับ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สอง สี่เป็นแปด ได้แปดสิบนะครับ ลบกันเหลือ สามสิบสอง นะครับ ดึงเก้าลงมา ต่อไปนะครับ มองสี่กับมองสามสิบสองครับ ได้แปดนะครับ ได้สามร้อยยี่สิบ แปดสี่สามสิบสอง แล้วก็เติมศูนย์นะครับ ลบกันเหลือเก้า ดึงห้าลงมาครับ เป็นเก้าสิบห้า ใกล้เคียงที่สุดคือสองนะครับ สองคูณสี่สิบได้แปดสิบ ลบกันนะครับ เหลือสิบห้าตรวจสอบนะครับ นำคำตอบ คำตอบอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง คูณ ด้วย สี่สิบ คูณตัวหารนะครับ จากนั้นบวกด้วยเศษ บวก สิบห้า มีค่าเท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ครับดังนั้นให้เอามาจากโจทย์นะครับ โจทย์ตั้งว่ายังไงเราก็ลอกมาเลย ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หารด้วย สี่สิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง เศษ สิบห้าข้อถัดไปครับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หารด้วย เจ็ดสิบ สี่ ยังไม่ได้นะครับ สี่สิบหก ยังไม่ได้ สี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ ใกล้เคียงที่สุดคือ หก นะครับ เจ็ดหก สี่สิบสอง สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ลบกันครับ เก้า สี่ ครับ ดึงเก้าลงมา ต่อไปใกล้เคียงที่สุด เจ็ด นะครับ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ลบกันเหลือ เก้า ดึงสองลงมาครับ เก้าสิบสอง ใกล้เคียงที่สุดคือ หนึ่ง นะครับ เจ็ดสิบ ลบกันนะครับ เหลือ เหลือสอง เหลือสอง เหลือเศษ ยี่สิบสอง นะครับ ตรวจสอบนำคำตอบครับ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณตัวหารคูณเจ็ดสิบนะครับ จากนั้นบวกด้วยเศษ ยี่สิบสอง จะมีค่าเท่ากับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย เก้าสิบสอง นะครับ หารด้วย เจ็ดสิบ จะมีค่าเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เศษ ยี่สิบสอง นะครับ ต่อไปนะครับ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปด นะครับ หาร หกสิบ ห้า ยังไม่ได้นะครับ ห้าสิบหก ก็ยังไม่ได้ เป็น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราก็มองดู ห้าสิบหก กับมองดู หก นะครับ เราจะประมาณเป็น เก้า นะครับ เก้า หก ห้าสิบสี่ นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ ลบกันเหลือ ยี่สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งศูนย์ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ต่อไปประมาณเป็น สี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ลบกันเหลือ สามสิบ หนึ่งแปด ลงมาครับ ประมาณเป็น ห้า นะครับ หก ห้า สามสิบ เป็น สามร้อย นะครับ ลบกันเหลือ แปด ตรวจสอบนะครับ ให้นำคำตอบ เก้าร้อยสี่สิบห้า คูณตัวหารก็คือ หกสิบ นะครับ จากนั้นบวกด้วยเศษ บวกด้วย แปด จะมีค่าเท่ากับ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย แปดสิบ นะครับ ดังนั้น ห้าหมื่น หกพันเจ็ดร้อย แปด นะครับ หารด้วย หกสิบ จะมีค่าเท่ากับ เก้าร้อยสี่สิบห้า เศษ แปดนะครับ ก็ตอบได้เลยนะครับ เก้าร้อย สี่สิบห้า เศษแปด หากมีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณครับ